จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อฮานอยเอาเข้าจักหน่อยเนาะมื้อนี้
ที่กับกาชาดคือเก่าล่ะ
สีกาชาดคือเก่าติเฉพาะกิจออกหยังพ่อ
แต่พอเจ็ดมันออก441กับ66
441กับ66
จับคู่กันอยู่ในเลขวินหมดนั่นล่ะ
โอ้นี่เลขวินเนาะ
14 10 46
พิเศษพิเศษเด้อพ่อพิเศษเด้อ
หมด พิเศษออก947กับ11
947กับ11โอ้เลขคือเป่าหลายแท้ ปกติเด้อพ่อ
ปกตินั่นล่ะมัน6วัน441กับ66อ่ะ
พิเศษเด้อ
พิเศษมัน947กับ11
947กับ11
แต่พอเจ็ดจัง510 46
510 46 510กับ46ปกติไม่ยังก็พอปกติ
พี่ ปกติน่ะ441กับ66อ่ะ
เอาเฉพาะกิจมันยังซะ
เฉพาะจิตมัน510 6
อันนี้ก็พอ510
510กับ46
510เอา VIP มันยังซะ
พี่มันก็586กับ82นั่นแหละ
586กับ82
อาจารย์มันจัง665กับ92
เขาสีน้อยอยู่แต่ว่าหกมาหลายเนาะพ่อเนาะ
หกมาสุดมับละ
6กับ1มาหลาย ถ้าไผวิ่งไผโลดอันเลขระวังไว้นี่สบายเลยเนาะ เอาไปตัวมืออื่นที่24 24 มกราคม67วันพุธ เป็นชุดเต็มของ ลาวพัฒนาพร้อมตัวนี้ เลขหลักยังพอจ้า
5 6 7 8 9
5 6 7 8 9ตัวประกบ0 1 2 3 4จับคู่บนล่างเนาะพอเนาะ 50 51 52 53 54 60 61 62 63 64 70 71 72 73 74 80 81 82 83 84 90 91 92 93 94เลขวินหยังพ่อ
71452
71452โอ้ตัวระวังนี่ระวังเลขลาวเด้อนี่7กับ1นี่7กับ1นี่บ่พลาดเลยเด้ <coughs> เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขนะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรหมสำหรับมื้อนี้ สำหรับมื้ออื่น 24 มกราคม 2567เนาะพ่อเนาะ ซึ่งชุดนี้เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมนะคะ ตัวเลขแนวทางเลขหลัก 5 6 7 8 9 ตัวประกบ 0 1 2 3 4 จับคู่บนล่าง 50 51 52 53 54 60 61 62 63 64 70 71 72 73 74 80 81 82 83 84 90 91 92 93 94เลขวิน71452ระวัง7กับ1ตัวระวังนี่บ่พลาดจักมือเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาพ่อมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ FC บ่ถ่ายคลิป
ครับมื้อนี้ก็เขา บนล่างให้สองน้อยอยู่หรอก มื้อนั้นก็เขาขาเดียว แต่ว่าเลขวินที่มันจับ ปกติจับกันอยู่ในหัน14 10 46อยู่ในหันแม่นหมด
ช่วงนี้เขาเรียกวินดีเนาะพ่อเนาะ
เอาเลขวินแล้วก็66อีกพร้อมอยู่ในหันพร้อมอีก
อืม
ปาดตัวตั้งแต่เป็นละเริ่มแรกมาเลยละ10แล้วกาชาก็66592มา
อืม
ฮอด พอชิดก็มา
จ้า
10กับ46อีก
จ้า
วันนี้ก็มา พิเศษก็มา947แล้วก็มา11อีก ปกติก็มา441แล้วก็มา66อีก
จ้า
วัดสุดท้ายมา586อีก82อีก แสดงว่าเลขวิ่งเลขวิ่งนี่เขามาสุดเลย
อืม
เขาเอาไปวิ่งมื้อนี้เอาแต่วิ่งเขาบ่เอาจับคู่เขาบ่เอาจับคู่เขาไปวิ่งซื่อๆเขาได้หลายมื้อเนี่ย
โอ้
มาสุดมาเลย
ค่ะ
เขาได้หลายเขาวิ่งบนรางบนรางแล้วมันเขาดีปานเนี่ยมื้อเนี่ยื
อ ม
6 กับ 1นี่เขาคักเขาแน่มื้อน่ะ
ค่ะ
เขาก็ได้ทันตัวเงินเขาวิ่งเอาเขาบ่เอาจับคู่กันเนาะเขาว่ามันหลายหมด
ค่ะ
เขาแล้วเอาไปวิ่งคันผู้ใดสิ จับคู่กันอยู่ได้นี่ก็ได้จังมื้อนี้เขาดีคัก
อืม
จับคู่กันได้เนี่ยจัง
อยู่ในเลขวินนี่ติพ่อ
เลขวิ่งนี่ก็มา14แล้วก็มา46แล้วก็มา10อยู่ได้นี่แม่นหมดละ
อืม
มื้อนี้วันต่อ66อีกพร้อม11อีกพร้อม พุ่นละอยู่ในหันแม่นหมดเลย ให้เขาเอาไปวิ่งเขาก็ได้หลายอยู่มื้อเนี่ย
จ้า
แต่ว่าผู้เอาไปเล่นก็ได้เยอะหรอกว่ามื้อนี้ก็ได้เพราะว่ามันเขา สมควรอยู่
ค่ะ
ได้ขึ้นเคลื่อนอยู่หรอกเขาว่าก็ได้มันเขามันบ่เขาน้อยเดียวตอนละมันก็
จ้า
นั่นก็เขามาหมดอยู่
จ้า
แล้วมันก็มาตองเนาะมันก็มาเบิ่นเนาะ
ค่ะ
หก เบิ่นก็เบิ่นหลายครับว่ามื้อวานก็เบิ่นมื้อนี้ก็เบิ่นอีก มันก็ เป็นลักษณะน้อยก็ได้มันก็แทนที่สิบนรางบนรางมามันก็มาเบิ่นรัดเบิ่นรัดซะ
จ้า
เลยบ่ได้ แต่ว่าก็ได้อยู่ว่าซ้ำนี่ก็พอเล่นพอล้นอยู่ดอก น้อยก็ได้
จ้าพ่อ
ซื้อไปเล็กไปน้อยก็ได้ซื้อหลายก็บ่ว่าดอกคันมันเข้าดีอะ
ค่ะ
หลายก็ได้หลายซื้อน้อยก็ได้น้อย สำคัญที่สุดก็แม่นตัววิ่งนั่นล่ะว่า มันเข้าคักโพดหมอเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามื้ออื่นก็สิเข้าดีบ่เข้าดีดอกว่าแต่มื้อนี้มันเข้าดีคักแล้วล่ะ เลข6 กับ 1เนี่ย โอ้มาสุดมับเลย ก็ผู้ซื้อก็รู้จักว่าทางเลขก็ตัววิ่งมันมาดีคัก ตัวระวังตัววิ่งมันเนี่ยมาดีคักหมู่เนี่ย
จ้า
แล้วผู้อื่นก็สิมาดีคือเก่าล่ะครับ ก็มีส่ำนั้นล่ะคำแนะนำก็ได้
จ้าพ่อจ๋าขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมา ให้หนูได้เป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนได้นำไป พิจารณานำไปเปรียบเทียบเลขในใจเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ขอให้ตัวเลขแนวทางพ่อเฮงๆปังๆเข้า สี่หน่วยห้าหน่วยคือเก่านะคะบนล่างพร้อมที่สำคัญ นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะขอบพระคุณมากค่ะพ่อค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ